เส้นทางนี้แม้ว่าฝันมันจะเลือนลางและมันคงง่ายที่ยอมแพ้ไปตัวตนของเราไม่ได้ฝังลึกลงในใจไม่มีวันที่มันจะเปลี่ยนไป
กราบสวัสดีเพื่อนชาวเกมเมอร์ที่เคารพรักทุกท่านวันนี้คุณอยู่กับผมในเกม Kamen Rider อาละวาดของผมนะ ก็อันนี้นี่จะเป็นคลิป เรื่องของการสอนกดท่า Rider Kick ผมนะ แล้วก็ Storm Electric ของผม ซึ่งตัวละครในเกมเนี้ยเรียกว่ามัน ไม่สามารถที่จะกดท่าพิเศษด้วยปุ่มเดียวผมนะเพราะงั้นมันต้องใช้การเฉียงหน้าเฉียงหลังอะไรพวกนี้เข้ามาแทรก สอดแทรกด้วยผม โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะเดี๋ยวผมขออนุญาตเริ่มจากตัวของหมายเลขหนึ่งก่อนก็คืออิจิโกะผมนะว่ามันมีทักษะอะไรบ้างผมนะ เท่าที่ผมรู้ผมนะ อันนี้ผมไม่รู้ก็ผมก็เอาไม่เอามาบอกนะครับว่าผมไม่รู้ไง <laughs> โอเค เริ่มจากการกอดของผมนะ ก็คือการกดสี่เหลี่ยมกับ X ของผม เมื่อกดกอดเนี่ย damage แรกเริ่มผมนะ จะทำที่ประมาณ 13 แต้มผมนะ ส่วน damage รวมทั้งหมดเนี่ยก็คือ 39 แต้มผมนะของสลับร่างนี้ ในส่วนท่าที่ 2 ผมนะ ก็คือ Rider Kick ครับผม การกด Rider Kick เนี่ยก็คือการเฉียงหลังแล้วก็กด O ผมนะ เนี่ยนี่คือการเฉียงหลังผมนะ เนี่ยเห็นไหมนี่คือการเฉียงหลังนะ ถ้าเรากดถูกจังหวะเนี่ย มันก็จะสามารถที่จะ ทำให้กดติดง่ายไงโอเค เดี๋ยว reset ก่อนมา เตรียมตัวนะเฉียงหลังนะเฉียงหลังนะ O เห็นไหม นี่ก็คือท่า Rider Kick ของผม damage ก็คือ 50 ผมนะ เพราะว่าเป็น damage แบบฮิตเดียวไง อีกทีนึง เขามากดในโหมด training เนี่ยรู้สึกว่ามันกดง่ายนะ แต่พอไปเล่นจริงนี่กดยากมาก three two นี่ Rider Kick นี่ขนาดผมว่ากดทิ้งระยะห่างแล้วนะ ยังกดติดอยู่ผมนะ เนี่ย ขอให้มันกดโดนนะผม มันก็ติดง่ายผมนะ นี่สำหรับท่า Rider Kick ผม โอเค ต่อไปเนี่ยเป็นท่าระเบิดตัวเองผมนะ ก็คือ Electric Storm เอง ผมจำชื่อจริงๆของมันไม่ได้นะ แต่ผมขออนุญาตเรียก Electric Storm แล้วกัน เวลากดก็เฉียงหลังมาด้วยผมนะ แล้วก็เป็น ในการกดท่านี้เนี่ยจะต้องใช้เฉียงหลังแล้วก็สี่เหลี่ยมไอ X กับ X กับ O ผมนะพร้อมกัน เดี๋ยวดูนะ นี่ เนี่ย ถ้า Electric Storm เนี่ย damage ที่ทำได้ก็คือ 130 แต้มผมนะ แต่ว่ามันจะแลกด้วยความเสียหายที่เข้าหาผู้ใช้ผม มันเป็นท่าดาบสองคมนั่นเอง คือหลายคนอาจจะงงผมนะว่า P กับ K คืออะไร โอเค P เนี่ยก็คือการโจมตีปกติด้วยการใช้หมัดนะผมนะ ส่วน K เนี่ยมันจะเป็นการใช้เท้าในการโจมตีผม ส่วนถ้าเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยจะเป็นการโจมตีหนักนะเนี่ยเห็นไหม นี่ก็คือท่าโจมตีหนัก มาเดี๋ยวลองมาใช้ท่า Electric Storm อีกรอบหนึ่งผมนะ เฉียงหลังกดพร้อมกันฮึบ เห็นไหม damage ที่ทำได้ถือว่าค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวผมนะ มาเดี๋ยวเราจะมาทวนตั้งแต่แรกผมนะว่ามีท่าอะไรบ้างสำหรับท่านี้ก็คือการกด select ผมนะ ท่าจับก็ สี่เหลี่ยมกับ X พร้อมกัน โอเค Rider Kick ก็เฉียงหลัง O ปิดท้ายด้วยท่า Electric Storm เฉียงหลัง เฉียงหลังแล้วก็อะไรวะ <laughs> O กับ O กับ X พร้อมกัน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ฮึบ เรียบร้อยผมนะ อันนี้ก็คือท่าพิเศษของตัวละครหมายเลขหนึ่งผม ซึ่งถามว่าใช้กับตัวอื่นได้ไหม ก็ใช้ได้นะ ทุกคนในเกมนี้น่าจะใช้ skill การกดเหมือนกันนั่นแหละ ประมาณนั้นแหละผม โอเคสำหรับวันนี้ก็คงไม่ได้จะฝากนะก็ขอบคุณทุกคนครับที่ดูมาถึงตอนนี้ผมนะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะจ๊ะ วันนี้ก็ลาไปก่อน บ๊ายบาย จุ๊บๆ
ความรักที่เรามีอยู่ส่องประกายสาดไปที่ฟ้าฟ้าไกลโลกที่เจอตอนนี้แม้ว่ามันเลวร้ายก็จะทลายลงไปด้วยรักที่เรามี